ตะวันค่ะชมตะวันนะคะท้องตะวันจะตกดินวันนี้ตะวันเ,เดี๋ยวซูมดูสักหน่อยสินั่นไงพระจันทร์ก็มารอแล้วค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนไม่งามมากเลยค่ะ็นไหมคะ่ะ สวยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหลายครั้งแล้วทางนี้ได้ไหมตกไปทางนี้เห็นแต่ตะวันไหมเพื่อนจะเป็นเห็นไหมคะพาชมตะวันตี น่านสวยไหมคะสวยไหมเอ่ยสวัสดีค่ะแครต้นแคนาที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นแคนาเราจะหลบลบไปครับแจมมากเลยแจ่มมากมาก เป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆต้นไม้ต้นต้นจันทร์ก็ขึ้นมารอแล้วะค่ะเพื่อนเรอแล้วจันทร์ขึ้นมารอก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะแต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะลมร้อนสีร้อนแรงน่าดูเลยค่ะสวยไหมคะตะวัน จะตกหิวันนี้ตะวันตะวันวันเป็นแนวตรงเลยค่ะเนาะ หายใจสักหน่อยสินอนหายใจไม่ออกค่ะเ,ออเห็นไหมคะดูตะว,วันสิะ่ะสีร้อนแรงน่าดูเลยค่ะสวยไหมคะนีไ้ได้ไหม เบไปทางนี้เห็นแต่ตะวันเลยเพื่อนจะเป็นสีร้อนแรงน่าดูเลยค่ะสวยไหมคะมีลมนิดหน่อยพอชื่นใจตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะแต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะ ลมร้อนก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะแต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะลมร้อน <c oughs> เสียดายภาพสวยๆค่ะก็เลยอยังไม่ยอมคราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะ <c oughs> งามมากเลยค่ะ สวยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหลายครั้งแล้วฟ้าอากาศตอนเย็นๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเสียดายภาพสวยๆค่ะก็เลยยังไม่ยอมคราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะ ต้นไม้สวยงามตะวันตกดินทางนี้ได้ไหมตกไปทางนี้เห็นแต่ตะวันไหมเพื่อนจะเป็นต้นไม้สวยงามตะวัน,ต,วนตกดิน สวยงามมากเลยค่ะสวยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหลายครั้งแล้วสวยงามค่ะสวยงามมากค่ะเีตะวันมันเป็นแนวตรงเลยค่ะ มาดูสักหน่อยสิทำไมมันร้อนจังมาดูก็เย็นแล้วค่ะเย็นแล้วก็แสงก็นี่แหละเนาะเพราะว่าตะวันจะเข้าเบาเข้าเบาชมบิวไปด้วยค่ะชมบิวกลับแล้ว เย็ยนๆก็เดี๋ยวซูมดูสักหน่อยอ่ะนั่นไงพระจันทร์ก็มารอแล้วค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนอันนั้นจะเป็นต้นไม้นะคะผลเท้อนต้นไม้ต้นต้นเห็นไหมคะพาชมตะวนันร้อนหายใจไม่ออกค่ออกคะเห็นไหมคะดูตะวันสิคะ ฟ้าอากาศตอนเย็นเย็นก็นอนหายใจไม่ออกค่ะเ,ออเห็นไหมคะดูตะว,วันสิคะเป็นรูปแคนาค่ะต้นแคนาค่ะเพื่อน าดูตะวันนะคะวันนี้มันร้อนมากเลยก็เลยจะอยู่ประมาณนี้แหละออกมาดูสัหน่อยสิทำไมมันร้อนจังมาดูก็เย็นแล้วค่ะเย็นแล้วก็แสงก็เอเอเดินลงมานิดหน่อยชมวิวพอสบายใจค่ะสวัสดีค่ะ ชมตะวนันอันนี้มันจะเป็นต้นไม้นะคะหนเชื่อต้นไม้ต้นต้นฟ้าอากาศตอนเย็นๆก็ชมบิวไปด้วยค่ะชมบิวกลับแล้วนะ สวยไหมคะสวยไหมเอ่ยสวัสดีแครต้นแคนาที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นแคนาเราจะลบหลบไปทัจันก็ขึ้นมารอแล้วค่ะเพื่อนๆรอแล้วจันขึ้นมารอ <c oughs> เสียดายภาพสวยๆคะ่ะก็เลยยังไม่ยอม คราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะีตะวันมันเป็นแนวตรงเลยค่ะนะนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนะคะ่ะตะวันค่ะชมตะวันนะคะท้องจะอยู่ประมาณนี้แหละ ตะวันน่านสวยไหมคะสวยไหมเอ่ยสวัสดีค่ะตนไม้สวยงามตะวันตกดินจะอยู่ประมาณนี้แหละน้อนหายใจไม่ออกคะ่ะ เห็นไหมคะดูตะว,วันสิคะจันก็ขึ้นมารอแล้วค่ะเพื่อนๆรอแล้วจันขึ้นมารอก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะแต่ว่าเป็นลมร้อนคะ่ะลมร้อนเป็นรูปแคนาค่ะต้นแคนาค่ะเพื่อนเ พาดูตะวันนะคะวันนี้มันร้อนมากเลยก็เลยชมวิวให้สบายใจสักหน่อยสิ